หัวข้อต่อไปนะครับ เป็น speaking นะครับ speaking ก็จะมีประเภทที่จะ speaking นั่นได้แก่ short ก็คือท่าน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 ผู้พูดสองคนนะเลือก expression ที่เหมาะสม long สองถึงสามคน ยาวนะครับ speaking exam technique ก็วิเคราะห์สถานการณ์ วิเคราะห์ระดับภาษา วิเคราะห์คู่สนทนา เน้นย้ำว่าเลือกข้อที่สุภาพคนดีนะครับ ยกตัวอย่างโจทย์นะครับ เช่น Do you mind if I come in? A. Yes, I mind. B. No, never mind. C. Shut up. ข้อนี้ตอบว่าอะไร ใช่แล้วครับ ตอบว่า shut up ถุย ตอบว่า no never mind เพราะว่าเป็นอะไรไหมที่เราเข้ามา ใช่ เป็นอะไรมาก ไม่จริงนะครับ no never mind ไม่ ไม่เป็นไรหรอกนะ เออ ใช้ได้ shut up อุปปาก ไม่สุภาพนะครับ ประมาณนี้นะครับ หรือนะครับ D no never walk alone นะครับ ให้เลือก ให้เลือก B หรือ D ตอนนี้อาจจะตอบได้ทั้งสองข้อก็ได้นะ เอ๊ะ อันนี้มันเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ไหม เกี่ยวกับที่เราเดินเข้ามาแล้วพูดว่า no never walk alone เกี่ยวข้องไหม เกี่ยวข้องก็บ้าแล้ว เพราะว่ามันนี้มันเกี่ยวกับแฮ่โอเคนะครับ ต่อนะครับ ต่อมานะครับผมก็ดูผู้พูดดูคู่สนทนา แล้วก็ non typical situation คือสถานการณ์ที่ไม่เป็นแบบแผน ก็ต้องดู phrasal verb คือคำประกอบด้วย verb บวก prepo ทำให้เกิดคำใหม่ที่มีความหมายเปลี่ยนไปจากเดิม แล้วก็ idiom ใครอ่านว่า idiom ก็ไม่รู้นะ มันคือ idiom มันคือ idiom แหละครับ แล้วก็ proverb คือสำนวนที่ใช้ใน conversation ซึ่งอยู่ใน part vocab นะครับซึ่งก็ใช้เซนเอานะครับ จบ อันดับต่อมานะครับเป็น part ของ vocabulary คือคำศัพท์แหละ Context clue Context clue คือการเดาศัพท์จากบริบทนะครับ การเดาศัพท์จากบริบทก็ได้แก่เครื่องหมายวรรคตอน และก็กลุ่มคำที่ความหมายได้แก่วงเล็บ dash comma colon กลุ่มคำที่ชี้ความหมายนะครับ เช่น verb ที่แปลว่าหมายถึงหรือถูกเรียกว่าก็ไปอ่านเอานะครับ เช่น นะครับ สมมุติว่าคำนี้ก็คือ เราไม่รู้ศัพท์คำนี้จริงๆ คำนี้คืออะไรนะครับผม แต่ในประโยคถัดมานะครับ บอกว่า be called as จุดๆนะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนะครับ x by ya be called อุยาอุยากายูเบยานะครับผมก็คือคำนี้ก็คือสามารถเป็นตัวตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยที่ทำให้รู้เกี่ยวกับคำศัพท์นี้ได้ดีขึ้นนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ word phrase ที่แปลว่าพูดอีกอย่างหนึ่งคือ หรือรู้จักในนามของก็อ่านได้นะครับ ก็ตามนั้นเลยนะครับ เช่น นะครับ ยูกายา to be known as อูฟวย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 ก็ประมาณนี้ผมพูดอีกอย่างหนึ่งครับผมว่าคนชื่ออยู่อะไรรู้รู้จักในนามของอูฟวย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 ประมาณนี้นะครับผม คอหรือ sentence ที่ทำหน้าที่ขยายความ connector ที่เป็นไอติม ซื้อในเซเว่นใช่ไหมเอ้านั่นมัน connector เฮ้ บอก sense ของศัพท์ที่เป็นบวกหรือลบนะครับ Logical Reasoning การคิดตามหลักเหตุผล อาศัยความรู้ประสบการณ์และการตีความแล้วก็ collocation คือคำปรากฏร่วมนะครับ ต้องใช้ร่วมกันในประโยคต่างๆ นั่นเองครับ ต่อมานะครับผมเป็นของ word analysis การวิเคราะห์คำศัพท์ U root รากศัพท์ อ่านดีๆ root แปลว่ารากศัพท์นะครับ คือส่วนที่แสดงความหมายว่าคำนั้นเกี่ยวกับอะไร คือในระบบภาษาอังกฤษนะครับ จะมี สาม ส่วนนะครับผม คือ prefix นะครับ คือสำหรับเอาไว้เติมก่อนหน้า แล้วก็ root คือรากศัพท์นะครับ ว่าคำนั้นเกี่ยวกับอะไร แล้วก็ suffix ก็คือ บอก part of speech นะครับ นะครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็ไปอ่านนะครับ ก็ดาวน์โหลดเอกสารไว้อ่านเลยนะครับ prefix คือคำนำหน้าอยู่หน้า root เพื่อเปลี่ยนหรือเสริมความหมายนะครับ ก็โหลดมาอ่านนะครับ ต่อมา suffix คำเติมท้ายนะครับ เมื่อต่อท้ายคำจะช่วยเสริมความหมายหรือเปลี่ยน part of speech นะครับ noun ก็เช่น ation ation s net min e e e s k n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  c n n c wood dom ship e t e l e l e authority enter currency adjective o able able e is equal s some call as like us adverb re what right verb i i s in define a ต่อมาครับผม เป็น part reading reading technique นะครับ ก็ fundamental step แทนคำถามก่อน grab the general information อ่านย่อหน้าแรกเพื่อดูภาพรวมเนื้อหาหรือแบบอ่านผ่านๆพูดง่ายๆคือเราจะอ่านคำถามมันผ่านแล้วก็อ่านย่อหน้ามันผ่านอาจจะอ่านแบบว่า อ่านทีละย่อหน้านะครับ พอคำถามมาถามผ่าน sequence อะคือแบบมี message มาจริงๆแล้วอะคือแบบ แล้วก็มีคำถามมาแล้วก็อ่านคำถาม แล้วก็อ่านแบบ ตัวแบบตัว ประโยคแรกของแต่ละ paragraph เพื่อดูภาพรวมอะไรประมาณนี้ แล้วก็อ่านคำถามอีกรอบนึง แล้วก็อ่านตามอย่างแบบละเอียดเลยอะไรประมาณนี้ ก็จะทำไม่ทันก็อ่านแค่คำถาม อ่านแค่คำถามพอคำถามถามว่าอะไร อันไหนตอบมี sense ก็ตอบเลยไม่ต้องอ่านบทความแล้วถ้าเวลาทำไม่ทันแล้วนะครับผมสำหรับการทำ reading นะครับ Advanced Step ก็ประเภทของคำถามก็อ่านแล้วกัน ก็ดูนะครับผมจากการที่แบบถ้าทำไม่ทันแล้วอ่านแค่คำถามพอไม่ต้องอ่านบทความบทความยาวๆทั้งแม่งนะครับผมถ้าเวลาไม่ทัน ก็ดูครับผมว่า choice อ่ะก็ดูว่ากว้างเกินไป ไม่ตอบแคบเกินไป ไม่ตอบไม่กล่าวถึง ไม่ตอบกล่าวถึงแต่กล่าวผิด ไม่ตอบกล่าวกันจริง ไม่ตอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เราก็จะมีแบบคำศัพท์ว่ามันอาจจะเป็นแบบว่า purpose วัตถุประสงค์ของผู้แต่งอะไรประมาณนี้ครับผมก็ไปอ่านนะครับ อ่านน้ำหนักว่าผู้แต่งมีน้ำเสียงอย่างไร ก็ไปอ่าน โอเคครับผม ก็ต่อไปครับผมก็เป็น document reading ก็คือการอ่านสารคดีบทความขนาดสั้นก็คืออ่าน skim อ่านสแกนก็รู้กันอยู่ passage reading ก็แบ่งเป็นห้า type นะครับผม ก็ส่วนใหญ่ก็คือแบบ ยาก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 หมดทุกอย่างแหละ ก็จบแล้วสำหรับ อี พี นี้นะครับ เราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ